ดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีครับชื่อยะลา จีนวงศ์ครับผม
ค่ะคุณยะลามีชื่อเล่นไหมคะ
ครับชื่อว่าเอ่อเกียงครับผม
คุณเกียงนะคะ
ครับ
พี่ขอเรียกคุณยะลาดีกว่าเพราะว่าเท่ดี
ขอบคุณครับ
ปัจจุบันคุณยะลาทำงานหรือว่าเป็นนักศึกษาอยู่คะ
ทำงานครับผม
ค่ะ
ที่อ่าบริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ครับ
ค่ะ
แถวแถวฉะเชิงเทราครับ
อ๋ออยู่ฉะเชิงเทราเหรอคะ
ครับผม
ค่ะไกลเหมือนกันเนาะ
อ่านิดนึงครับ
แล้วก็อยู่แผนกอะไรเหรอคะ
แผนก คิว เอ ครับผม
เป็น คิว เอ นะคะ
ครับ
ค่ะตอนนี้คุณยะลาเรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เอ็น สาม ครับผม
เอ็นสาม นะคะเอ่อคุณยะลามีความรู้สึกหรือความประทับใจอะไรบ้างคะที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
อืมก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่ได้มาเรียนที่นี่ครับก็รู้สึกว่าประทับใจครับมีความรู้สึกว่าบางไวยากรณ์นะครับหรืออ่าบางโครงสร้างประโยคครับแต่ก่อนนี้คือรู้สึกว่าคือรู้ไม่ชัดเจนนะครับก็ได้มาอ่า มามีโอกาสมาเรียนที่นี่รู้สึกว่าตกผลึกได้ครับรู้สึกว่ารู้ถูกมากขึ้นนะครับรู้สึกว่ารู้สึกว่าใช้เวลาใช้ไวยากรณ์นั้นๆมีความมั่นใจมากครับมากกว่าแต่ก่อนเวลาใช้นะครับแล้วก็อาจารย์นี้เป็นกันเองดีครับแล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์จะความคือในขนาดนักศึกษานักเรียนนี่เยอะมากครับอาจารย์สามารถจำชื่อได้เกือบหมดทุกคนถือว่าเยี่ยมมากๆเลยครับแสดงว่าอาจารย์มีความใส่ใจกับนักเรียนทุกคนครับผม
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณยะลาคะ
บรรยากาศในห้องเรียนถือว่าเป็นกันเองครับแล้วก็รู้สึกว่ามีความผ่อนคลายสูงมากครับไม่เกร็งครับไม่ตื่นเต้นจนเกินไปครับทำให้เรียนอ่าอย่างคือสามารถเรียนได้อย่างสบายใจครับมีข้อสงสัยอะไรก็คือสามารถถามได้เต็มที่ครับคืออาจารย์เป็นกันเองกับนักเรียนนะครับอืมสามารถเข้าถึงความรู้สึก มีความรู้สึกว่าอ่ามันสื่อถึงความรู้สึกได้นะอย่างเช่นเวลาเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนอาจารย์อยากจะสื่อถึงอะไรณไวยากรณ์นี้หรือคำศัพท์นี้อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเวลาใช้อย่างเงี้ยคือมันต้องคิดถึงอะไรบ้างก่อนที่จะใช้อ่าสถานการณ์แวดล้อมเป็นยังไงถึงจะใช้อย่างเงี้ยคือมันทำให้ความรู้สึกนั้นน่ะคิดมันมีความลึกซึ้งมากขึ้นนะครับอืมครับ
คุณยะลามีอะไรจะฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
คือตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วครับไม่รู้จะฝากอะไรครับคือเนื่องจากว่าเป็นการเรียนครั้งแรกครับสำหรับตัวผมคงต้องมาเรียนอีกหลายๆคอร์สแน่นอนครับเพราะว่ารู้สึกว่าประทับใจหลายๆอย่างของที่นี่มากครับอาจารย์คืออย่างนี้คือดีอยู่แล้วครับอืมครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณยะลาค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเช่นกันครับ